อืมแต่หนูยังไม่เห็นเลย
บอลเรียกพี่อ่ะเอ้ยได้แล้วนี่ได้จริงๆพี่กด stream แล้ว ได้แน่นอนครับ
ตอนนี้ตอนที่ฉากขำๆหายหมดแล้ว
ดาบู ทีเดียวดาบู
เฮ้ยมันเบอร์บายอะไรบ้างมันเนี่ยโอ้โหเสียใจ
มึงไม่เห็นกูจริงเหรอวะเคลหรือมึงมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น
อ๋อมันอยากมันอยากมันหิวโซลกาไงโอ้นี่ไง
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเข้ามาแล้ว นั่นนั่นนั่นมันอยู่นี่
เฮ้ยแก้วมันนี่ดิ
เอ้าเอ้าไม่เห็น
เฮ้ยออมบัฟเร็วโอ้โหไม่ทันละ
อัพกูมาแล้วเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยติดอีกไน
ไม่เคยตั้งใจลุ้นอะไรขนาดนี้เลย
กูว่าแล้วมันต้องมีอะไรอยู่จริงด้วย
ติดอีกไน โอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้ โหการเล่นกูอีกแล้ว
โอ้จะเป็นลมแล้ว
โอ้
เอาแม่งอันตีแหละไอ้โค
เฮ้ยพลังลบ
กาเลนอย่าอย่าโดนชะตาอย่างนี้นะ
โอ้โหดูสามดูการเล่นสามทีดิ
ดูแล้วดูได้แล้ว
โอ้การเล่นสามทีแทบตาย
หน้าสั่น
แบนเคลได้แต่ไม่ได้แบนการเลนกูนี่ขำเลยครับ
<laughs> เออว่ะ
เอ้ยมันเอาเคลไปแต่มันไม่ได้แบนการเลน
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนสัตว์ไปไหนสัตว์กูเห็นนะมึง ไหน
ให้กูมาช่วยมึงแล้วเว้ย
ไม่รู้มันไปไหนแล้วอ่ะ
เออเวลาแม่งคิวได้แม่งจะชอบโชโล่ใช่พวกนี้แหละ
อ้าวชิบหายกูโชโล่
โอ้โลเด็กน้อย
หัวตัวเองใกล้เสร็จแล้วล่ะ
ยังเดี๋ยวดูเขา stream ตบเด็กอยู่นึง
เอาสิ
อีกประมาณกี่นาที
นึงไม่รู้อ่ะ ต้องยัดมันหนักๆมันควรตีน
รอไปก่อนนะครับ
มึงโชว์ยี่สิบทับศูนย์ดิ
เอางั้นเลย
เอางั้นแหละ
เออนั่นแหละ
รอจีตี้กันเราได้เฮนตี้กันจีตี้กับไอ้แบ็คเฮเวอร์
เดี๋ยวมันนำไปฆ่ามึงคนเดียวไม่ต้องห่วง
นี่ไงมันมีเลสกับบูกูอยากได้อะ
เฮ้ยฟ้าหลังมึงมึงไม่สนใจเลยเหรอ
ฟ้า โต๊ะ
อ้าวเฮ้ยขนม
เฮ้ย เรียบร้อย อู้
เอาปลาว่าววับ
ไม่มีอันเสียฟ้า
พ่อมึงเลย
สิบห้าแปดโอ้
เอ้ยไม่ให้มั้งวะเสียดายเสียใจ
ฟ้า
เอ้าเออว่ะ
อ่ะออม เพื่อนไงคำว่าเพื่อน
เออนั่นเองครับว่าเพื่อนลืมไปเลย
ไอ้เฮียมึงสิบศูนย์แล้วสัตว์
ไม่เคยมีเพื่อน
เอาสักยี่สิบ เอายี่สิบจะหายโกรธ
ได้
<laughs>
จะได้ปะเหอะ
ได้ดิ
อ้าวแหลมแหลมเหรอแหลมเหรอ
แหลมยโสธร
อ๋ออ๋ออ๋อเอาอะไรอะติ
โอ้โหถึงอันตีเลยนะฮะ
เอ้าพี่อะไรเนี่ย
เอาวิ่งไปวิ่งไป
ใช่
นี่ไง
อลิกูเลงอลิคนเดียวเลย
นี่ไง
โอ้โอ้มืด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 
วิ่งเถอะวิ่งเถอะตอนนี้ตอนนี้กูว่าวิ่งเถอะ
วิ่งอยู่
โอ้ยหนูน้อยเอ้ย
แบบกูกลับมาเอา assist กูกลับมาเอา assist
หนูน้อยหนูน้อย
โอ้มันมัน
พี่เต้แม่งยืนบวก
ฮะ
ทำไมมันนิ่มนิ่มจังครับ
กูว่าไม่ถึงยี่สิบแน่เลยวะ
ปีมากเลยอ่ะ เฮ้ยเออยอมตายให้ป้อมเขาหน่อยเฮ้ยมันมามันมามันมา
กูบอกกูวิ่งแล้ว
ไอ้ยบูเกิดบูเกิดอะ บูมันอะ
เนี่ย
รีบเก็บ
บูมัน
มารอแล้วเนี่ย
มันเก็บมันให้หมด โหหมามีตัวหนึ่งเออยิงให้ก็ได้
โอ้โห
เออ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีหลงมีหลงมีหลง
เฮ้ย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 เก๋าเหรอ
อะไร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 มาโอ้มาหมดเลย
โอ้พี่เต้
กูว้านะ
มาแล้วตัวใครตัวมันบ๊ายบาย
ไปประมาณ
ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
เออโดนไปทีนึงอ่ะหยุดได้หยุดเดินได้เออเออ
โอ้ยถ้ากู ถ้ากูปาดาบไปได้กูปาไปแล้วเนี่ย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 
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทีม
เกือบตาย
มันอ้อมมาดักนี่อ่ะ
ทีมเออทีมตรงนี้
น่าหันไปยิงสักทีหนึ่ง
เหี้ย
โอ้ยแต่เคลมีอันตีไม่อยากยุ่งกับมันมันอันตี
ยังมันเป็นไร
เพราะสุด สุดตีน
เหมือนมีคนดัก
เราถ้าเราเล่นกับเพื่อนเราต้องหน้าด้านออกในใจ
อ่าออกเลยเต็มที่
ฟ้า
แก้วเตรียมอันตีแก้วอ๋อไม่มีอันตีนี่
อ้าว
แก้ว
หว่า
ไม่มีอันติพี่อันติให้ตอนนั้นตอนที่เราหนีแล้ว
อันตีไปแล้วนี่หว่า
อ๋อ เฮ้ยมันเอาบ้านเราได้
อ้า
โอ
ยไอ้
้
มึงมึงมึงมีอันติไม่ได้ใช่ไหม
ว่าน่าจะมีนะ
อาลีอะไปหามึงแล้วน่ะ
เฮ้ยมังกรไฟลืม
เหรอ
ไม่เอาเอามังกรน้ำ
มันเอาอยู่
ไฟ
เอามังกรน้ำเอาโอเคได้ได้
ไปดิไปดิไปดิ
แหน
โดดโดดโดดไอ้เหี้ยมันถ่ายแล้วละ
ซูมเลยได้ไหมเนี่ยเฮ้ยแก้วอย่าเพิ่งตีโอ้โหแก้วตีมันเห็น ถ้าแก้วไม่ตีมันไม่เห็นนะพี่บอกให้
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เอาล่ะ
โอ้นั่นไงฆ่ากาเลย
เออเวลาแก้วสแกนบอร์ดแก้วอย่าตี ให้เดินผ่านไปเลย
เสียมลงไงมึง
ไอ้ลูกไก่อะฮะ
พี่จะไปคอมโบ
สิบสองวิเว้ยมึงมีอันติแล้วเนี่ยโหมึงต้อง
เหี้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูกูโคตรฟุกเลยพี่เดินกูเดินมาตรงเนี้ยไอ้เหี้ยอะไรแม่งชามมากูหยุดอยู่กูก็หยุดเฉยเลย
ใจไหล
ไว้เล่นล่างเอาดีไหมเนี่ย
อ่ะเหมือนกูรู้
ไม่มี
ลงไปเอาหนึ่ง
ไอพี่ถอยถอยถอย
หน่อยนะ
เยี่ยมอะไรแค่นี้มึงอยู่แนบเนื้อกันแล้วมันยังมา skill ไม่โดนกูอีก
โอ้ยข้างล่างตังเยอะขอไปเอาตังก่อนเดี๋ยวมา
การเยอะมาก เฮ้ยมึงการเยอะนะยอมยอม
อะไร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 กูมันก็มา
แกเรียนสิบเอ็ดศูนย์
มากันหมดเลยไอ้เหี้ย
ขำแม่งสุดแล้วจริงๆยอมเนี่ย
เออ
ทุกสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นได้เป็นไปได้สำหรับออม
โอ้ยแล้วตาย
เอ้ย
นั่นไง
ไอ้อ๋อไม่อันติ
มีเรื่อง เฮ้ยน้องทิ้งมึงแล้ว
ตายยังการเล่นเราเอ้ยการเล่นอย่าเพิ่งตาย
เฮ้ยมาฟักเกอร์
เฮ้ยออม ออมพ่อตายแล้วน่ะ
ยังยัง
ยังยังยัง
ยังไม่ตายอีกอ่ะ
หมายมึง กูจะอยู่อยู่จนกว่ากูจะ
เอาเกมข้างหลังไม่ดีกว่าเหรอ
เ
โอ้โดนปลาเป็นลมแล้วฮะจังหวะนี้
ร็ว
โดนปลาเขมือบครับ
ลาก่อนออมง่าย
มึงต้องไม่ตาย อ่ะมึงตายแล้วนี่หว่า
กูตายไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราดันบ้านอยู่ครับ
เราไปเลยเราไปเลยเราไปเลยไม่ต้องสนใจกู
ดูพลังการเลยแล้วครับโอ้จังหวะนี้แปดไปแล้ว
โอ้ยยังไม่ตาย
โอ้ย
กาเลนมึงตายแล้วแล้ว
ไม่ต้องสนใจกู มึง
ไม่มีใครสนใจมึงเลยนอกจากพวกมันนะ
จะช่วย อ้าว
โดนชัตดาวน์ยัง
พวกมันอยากฆ่าพ่อมึงมากเลยตอนเนี้ย
อ้าวอย่าไปอยู่บอ
<laughs>
โอ้โห้
โอ ยจี้
พ่อตายแล้วมึงไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
ชุลมุนกันเลนบน
ได้ข่าวว่าเขาไม่มีแอนติ
ข้อชุลมุน
แล้วก็
stream นี่คือมันจะช้ากว่าใช่ไหม
พี่เต้ตบเด็กตบเด็ก
ใช่ ทะลึ่ง
ตบเด็กแบบนิ่มๆด้วย
<laughs>
หน้านิสบัด
<laughs> น่าสงสารการเรียน
ยิ้มกุ๊กกุ๊กดีไหม
ไม่ต้องสงสารหรอกการเล่นน่ะจริง
มันโดนชัดดาวน์เลย บึ้ง
ๆอะไรอะไรไอ้
ดูมัน ดูมัน
โอ้โห
โอ้ดูดูดูสองตัวหนึ่งแล้วอือ
อ๋อกูมาช่วยมึงแล้วกูอยู่นี่กูอยู่ตรงนี้
แก้วหนีไปแก้วหนีไป เฮ้ยมึงจะไล่จะไล่จะไล่อสุรกากกู
โอ้โหยิงอย่างนาน
ขังเลือดกูไอ้สัตว์
ไม่ ไม่ ไม่เออ
ไม่เป็นไรเลือดกูเด้งละ
ไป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 ฆ่าพ่อมัน
ไปฆ่าพ่อมัน
ต่อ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 
ไปฆ่าพ่อมันปิกาจู
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
ไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้โหการเล่น
โอ้แล้วไม่ได้อยู่ไฟกับใครเขาเลย
ข้างหลัง
โอ้โหโอ้โห
ข้างหลังมาตียังอ่ะ
ก็ยังจะได้อยู่
เฮ้ยมาดูซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ ไผ่เป็นไผ่ไปไหนสัตว์โอ้โห
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรมึง อะไร บอกพี่ว่าพี่พี่พี่ว่าไปดีกว่า
มึงมึงโดนป้อม
น้องเอ้ยพี่ว่าพี่ว่าออกดีกว่านะ
นี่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 อยู่เนี่ยนะคะ
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอกันรอกัน รอกัน
เฮ้ยพี่โดนเลย
รอรอสามเกลือกูทำงานก่อน อ่ะ
โอ้เยอะไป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 
โอ้โห
ปะปะปะไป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 เลยไปเลย
โอ้ดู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 ปั่นโอ้
เอ้ย
อ้าวตัวนู้น
เอาเอาตาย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 กาเลนเรียบร้อย
เอาเอาชิบหายตัวนู้นดีกว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเด็กมันเฮ้ยเด็กมันเอาอ่ะกุ๊กกุ๊กอ่ะ
อืมปังปัง
โอ้โห
อืม
แบบนี้ก็เอาเหรอ
อื
มึงตัวเดียวเลยสน
ม
เสือก
ภูเขา
มึงบอกเดี๋ยวกูมากันห้าคนตัวเดียวเฮีย
เออ
รับคนเดียวเลยนะกาเลน
ตอนแก๊งนะ ตอนแก๊งไอ้เฮียเกฟอะไอ้เฮียเกฟอะไอ้เฮียเกฟอะตัวดีเลยเนี่ย
โอ้
โอ้ยตีไอ้เหี้ย
เอ้ย ฆ่ามันเหยินเอ้ยริว
กูกูรีวิว
เฮียติเคลกวนตีน
ริว โอ้ยเคียวเป็นกาก
เฮ้ยตัวเฮียเนี่ย
บอกเลยเคียวอย่างกาก
จริงเปล่า
เอง
อ้าวเจอตัวเสือกมาเอาสุรกาเป็นลมแล้วโอ้ยป๋ามาเว้ยเอ้าป๋าบวก
เอ้ยเอ้ย เอ้ย มาแล้วสัตว์ เฮ้ย
เอื้อ
ฮะใครฮะ
อ้า ว เฮ้ยกูมารับอันนี้แล้วสัตว์กูมารับอันนี้แล้วกูมารับอันนี้แล้ว กูมารับอันนี้แล้ว
จำไปจำไปจำ
มารับอันนี้แล้วจับมาแล้ว
เอ้ย
กูมารับกลับบ้านแล้วนะ
กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเออลืมอ่ะสัตว์
เอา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 สามทางไงนะ
ได้
เอาแบบไม้บูเลยนะ
เราเราเราไม่จบทางเดียวนะ
เอ อ
โอ้โหโอ้โห
ไม้บูเลยนะ
มัน มันจะฆ่ากูแล้ว
เฮ้ยกูจะไปรับมึงแล้ว
กูจะไม่รับมึงแคลผ่ามึง
ไอ้ ยกูรับตัวเองก่อน
นี่มา
กูด้านกูด้านกูด้านพอ
มา
กูด้านพอแบบมา มีปัญหาอะไรตัด
เฮ้ย
ยังไงวะเกมเกมเกมหลงว่ามึงเกมหลง
เก็บของ
โอ๊
โอ้โห
ย
ดักหน้าดักหลัง
นี่นี่กูยังโดดตัดโดด
โอ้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 
ถอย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 
โดดตัดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
มึงกูไปแล้วกูไปแล้ว
วอมอกวอมอกสี่วิสี่วิ
กูไม่มีวอร์มอก
บอดี้บ็อกสัตว์บอดี้บ็อกอยู่ เฮ้ยเลดเกิดเลดเกิดเลดเกิด
ไอ้มังกรน้ำอ่ะใครว่างไปเอาอ่ะเช็คลิง
เฮ้ยเอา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 พี่พี่เอา
แต่พี่เอาให้ก็ได้
เท่
เอามังกรน้ำให้หนูหน่อย
พี่เทปเอาให้
อืมจะดี
เฮียกาเลน
ตามนี้
กาเลนกูมาช่วยมึงแล้ว
อ้าว ไอ้เหี้ยสัตว์แม่งหิวเลือด
ไม่ตาย
ยี่นั่นไหนยี่นั่นหมันไส้ไปละข้ามมาดิข้ามมาดิ
ครับ
เก่งมาก
ครับผม
ป้ามังกรจะฆ่ากูแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วทำไมจะโดนมังกรข้าว
ไม่เมื่อกี้อาลีไปตีที่
อ๋อ และตายด้วยอันนี้
เออกูอันติให้
สุดยอดสุดยอด
กู กูก็ว่าทำไมอาลีก็อยู่ตรงนั้นวะ
เข้าไปเอา
อ๋อ
โอ้ยนิดเดียวจะสตันได้แล้วเหรอฟ้า
เป็นพี่เล่นเอพี
หลุยออกทุกทางนะ
ยอมเกม
ว้ายออม ว้า กูเลือดเต็มเลยถังเลือดโคตรโหด
หิวให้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 โอ้โอ้
เฮ้ยอย่า
หิวให้หิวให้
เฮ้ยบ้านกลางไม่ต้องตีให้ให้มินเนี่ยนตี
หอมหอมหอม
เฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีบ้าน
ให้มินเนี่ยนตีให้มินเนี่ยนตี
เออไม่ได้ไม่ได้แบบ
เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยพี่เต้ อีกเก้าวิอีกเก้าวิค่อย
เฮ้ย เอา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 อย่าไปมีปัญหาเหรอ
เอาเด็กอะเด็กอะเด็กดิ
กดอะไรวะ
กดก่อนในกระเพาะ
เฮ้ยยืนหัวเราะยืนหัวเราะ
ก่อน
ยืนหัวเราะยืนหัวเราะยืนหัวเราะ
เดี๋ยวดู วันว่าวันวันว่าวันว่าโอ้โอ้โอ้
มันวอนมาเลยอุ้ย
บาลอนนะ
เกิน
ใช่ไหม
ปะปะปะกลับกลับให้เด็กหายใจก่อน
กลับกลับบ้านกลับบ้าน
ให้เขาได้หายใจหน่อย
ไหนๆเราจะแกล้งแล้วก็แกล้งให้ถึงที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาลีจะมา
เออแก้ให้ถึงที่สุด
ว่าถ้าจบได้ก็จบเลยเดี๋ยวมันพลิกขึ้นมาตัวไว้นะนะ
โอ้โหสามทางอย่างนี้พลิกกูกราบตีนเลย
ได้เลย
ออกการเดียนเองเจิลสักห้าคน
มินเนี่ยน ดึง มินเนี่ยนสอง แล้วสามทางกี่ตัววะสามทางเนี่ย
โอ้ สามตัวมั้ง
จริงเหรอ
สามหรือสองนั่นแหละ
เก็บ
เลน
เออ
เออเยอะ
ละสามเหรอเอ้ยเลนละสองเหรอเลนละสองสองสอง
เนี่ยละสอง
อืม
สองหกหกตัวไอ้เหี้ย
เก็บเดินป่า
สงสาร
เก็บเดินป่า
ดูทีนแมน
สงสารจัง
ทีนแมนตกกับไม่เงี้ยหนึ่งจะตายแล้ว
<laughs>
แล้วจะมีคนตายอยู่ตรงนี้
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปยืนซูม
ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้สึกอะไรเลย
เรารู้สึกช้ามา
โอ้โหยัดบาลอนอีกตายแล
เฮ้ยคือประเด็นพี่จะเล่นขำๆเขาให้เว้ย
้ว
เพราะอีห่านั้นน่ะปากดีนะไม่ไม่ปากดีนะ เล่นด้วยได้อยู่
อ๋อ
เออ
รู้สึกมีพลัง
จะเป็นไรกันโลโล
พลัง
ว้ามานะ
เราไม่ต้องตีบ้านนะเราอย่าตีบ้านนะให้ให้มินเนี่ยนตีไป
เฮียว้ามาโคตรเร็วเลย
คุยไอ้สัตว์กูมาแล้ว
ไอ้กูมาช่วยมึงแล้ว
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆยืนออนเฉย
บวกเลยบวกเลยกูอยู่เฉย
กูจะกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงอ้าวตลกกู
ช่วยไม่ได้
ๆนะ
อืม
แจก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 
เฮ้ยให้ให้การเล่นบวกหนึ่งห้าไปเรายืนอยู่เฉยๆโอ้โห
อือตัวที่ โอ้โห
เรายืนตรงนี้แหละ เรายืนอยู่ตรงนี้แหละ
อะไรตายหยาบขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยแม่งอันติใช่
เฮ้ยกูจะเดินเข้าไปแล้วกูจะเดินเข้าไปแล้ว
คนจริงเขาไม่ตีบ้านไว้จังหวะเนี้ย
วิ่งผ่าน อ่า
ยืนนิ่งๆครับ
ว้าไอ้แคทลินไม่ใช่ มิสฟอร์จูน เขาไปยืนเต้นแล้วโชว์เวลเวลเจ็ดอยู่ข้างล่าง
อ่า ทีหลังจะปากเดน้อง
ได้ข่าวว่าเราแค่แขกรับเชิญนี่ถูกชวนมาเฉย
นั่นเลย นั่นน่ะเลยเราถูก
อืม
ๆแขกรับเชิญบทโคตรเด่นเลยป่ะ
รับเชิญมาอีกนะ
เออ
หกตัว
สิบหกพันสองอ่ะเอเค
เฮ้ยเงินใกล้ๆกันเฮ้ยมันเอามีใหม่ว่ะ
อะไรมึง โอ้ยเหี้ยแพ้แล้วใหม่มันไม่รู้ผู้ชายเลยพอเหอะเนี่ย เขาไม่รู้ผู้ชายที่ไหนนะแพ้ก็คือแพ้เลย
เออ
อยู่จันทบุรี
เออเดี๋ยวกูไปหาทุย เดี๋ยวมา กดเยี่ยวแล้วเยี่ยเยี่ยวแท็บเล็ตเลยโดนลุกทืบ
สรุปดูได้ใช่ไหม
ดูได้ดูได้
อ๋อโอเคเรา
เย่
ต้องไปลบ
เอา
เอ้
ทิ้งแล้ว
จบแล้วเหรอ
ยไอไออ๋อ ปากดีจริงๆมาใหม่
ความสันไลนี้
ฮะสันไล
ใช่ด่ากาเลนเนี่ย
อ๋อ นะกาเลนแม่งสันไลจริงๆเลย
แม่งแม่งหีจริงๆ
เออแม่ง
ใครเล่น
ใครแม่งเล่นวะอย่าให้รู้นะเนี่ย
ให้รู้นะ อ่า
เรื่องของเรื่องคือ
โอเค
โอเค
โอเคขอบใจมากโอ้
อ้าวเมื่อกี้อยู่แปดคนตอนนี้เหลืออยู่หกคนแล้ว
จีจีเลย
เราเมื่อกี้แปดได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้มีคนเข้ามาอีกสองคน <laughs> ใครก็ไม่รู้ ที่แม่อย่าง
แล้ว
อย่างกากเราบอกเลย
ยังไงต่อ
แล้ว เราก็
แยกย้าย
หมดหน้าที่แล้วเราแค่มาเล่นด้วยเฉยว่าง
เอาเจสมา
ไงตบเด็กสนุกเลย
ไป
เจสอยู่ไหนอ่ะ
เฮียสัตว์แย่งเคลกูจะต่อยมันไอ้เฮีย
โหมีคนดูด้วยต้องรีบลบคลิปทิ้งนะฮะ
ฮะ
อ่า
นี่ไงดูอยู่
แบบนั้นก็ได้เหรอ
เอาลืมปิดครับ